สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ รัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมัน งวดประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ เนาะวันจันทร์ มาดูผลนะคะ รัสเซียออก สาม เจ็ด แปด แปด สาม พี่น้องให้เด่น เจ็ด นะคะ ออก เจ็ด แปด นะ เข้า เจ็ด นะคะ เข้ารูด เจ็ด วิ่ง เจ็ด นะคะ ใครที่วิ่งรูด เจ็ด นะ แต่ว่าจับคู่พี่น้องจับให้แค่ สี่ คู่ แค่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะคะ ไม่ถึง เจ็ด แปด อังกฤษ สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม อ่ะ อันนี้ก็เข้า เจ็ด แต่ว่าข้ามไป เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แล้วข้ามไป เจ็ด ห้า ข้าม เจ็ด สาม ไปนะคะ อ่า ใครที่วิ่งที่รูดเนาะ ก็เข้า สอง รัฐนะ เมื่อวานเยอรมัน สองศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง เยอรมันไม่มานะคะ เจ็ด ไม่มา มาแค่สองรัฐ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ วันศุกร์ก็ เมื่อวันศุกร์ก็ปังมาสามเด้ง เมื่อวานวันจันทร์มาสองเด้งนะคะ วันนี้วันอังคาร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อค่ะ สำหรับวันอังคารนะคะ พี่น้องให้วิ่งรูดที่ เก้า ค่ะ จับคู่นะคะ เม็ดเดียวเหมือนเดิม เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะคะ แล้วก็ เก้าห้า นะ สำหรับจับคู่นะคะ เม็ดเดียวเหมือนเดิม วิ่ง เก้า รูด เก้า ค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ สำหรับหุ้นสามรัฐ วันนี้ก็ที่กลุ่ม วี ไอ พี ก็กรี๊ดกันรัวๆเลยนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่หุ้นนะคะ ลากมายังฮานอย แล้วก็ลาวนะคะ วันนี้ลาวสตาร์สามเด้งค่ะ โอ้โห กรี๊ด ดีใจมากๆเลยนะคะ ลาวสตาร์ ลาววันนี้ก็เข้าไปสองลาวแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของวันนี้นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านมาเมื่อเช้านี้นะคะ ก็มีลาวสตาร์นี่เข้าสามเด้งนะ สมาชิกเนาะ อันนี้ เจ็ดสามล่างนี่ วี ไอ พี อ่า พิเศษนะคะ นอยพิเศษ ก็เย้เย้กันไปนะคะ แล้วก็บนด้วยนะคะ เข้าสาม สามสองหกนะคะ พี่น้องให้สามกับหกไปก็เข้าทั้งล่างทั้งบนพิเศษนะคะ อันนี้สำหรับ อันนี้ลาวทีวีเมื่อเช้านะคะ ก็เข้า เข้าห้าสองนะ อันนี้พิเศษนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้ผลนี้ลาว ลาวของเมื่อวานค่ะ ลาวเมื่อวาน ลาวเมื่อวานนี้เข้าทั้งหมดเจ็ดลาว ปิดหนึ่งลาวนะคะ เข้าห้า หลุดไปหนึ่งคือลาวทีวี สำหรับเมื่อวานนะวันที่ยี่สิบ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้ของวันนี้ค่ะ อันนี้นิบายนะคะให้เจ็ดสี่ไปก็เข้าเด้งนะคะนิบาย อันนี้ลาวสตาร์นี่อันนี้สมาชิกเขาเยอะกันอันนี้คือหุ้นเมื่อเช้าที่ให้นะคะในกลุ่มก็หนึ่งกับสี่ แล้วก็พี่น้องก็ไปเจาะให้ทีหลังอีกสี่เจ็ดอันนี้ลาวสตาร์เด้งนะคะสำหรับวันนี้สามเด้งให้หกกับเจ็ดไปออกสองหกหกเจ็ด แต่ละคนก็เฮเฮปังปังกันไปนะคะอันนี้อ๋ออันนี้ผลฮานอยเมื่อวานนะคะยี่สิบ เมื่อวานนี้ทั้งหมดกี่นอยหกนอยนะคะหลุดไปหนึ่งคือนอย โฟร์ ดี นอกนั้นเข้าหมดเลย วี ไอ พี เด้งสองเด้งนะ อันนี้ลาวกาชาดนะคะลาวกาชาด ลาวกาชาดวันนี้เอ๊ะลาวกาชาดเดี๋ยวนะคะไม่แน่ใจวันนี้ลืมดูลาวกาชาดหลุดหรือเข้า อ๋ออันนี้ลาวกาชาดของเมื่อวานนะคะของเมื่อวานเข้าศูนย์หนึ่งอ่าอันนี้ของเมื่อวานนะสำหรับลาวกาชาดนะคะ อันนี้ก็ เฮเฮปังปังกันไปสำหรับวันนี้นะอ่าสิงคโปร์สิงคโปร์ก็ได้สี่นะคะได้สี่เจ็ด อ่านี่ค่ะ อันนี้ก็ผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องนะคะสมาชิกท่านไหนที่ อยากเพิ่มแนวทางอื่นๆนะคะอยากติดตามแนวทางอื่นๆนะอยากลุ้นฮานอยปังๆแล้วก็ลาวปังๆก็ตามไปที่กลุ่ม วี ไอ พี ได้นะพี่น้องจะปัก ลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับแอดไลน์ที่ช่องคอมเมนต์นะคะแอดไลน์ไปได้เลย เดี๋ยวเราก็ไปดูลุ้นสามรัฐกันนะคะเดี๋ยวไปดูสามรัฐกันต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ